ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สาม หรือ add ไอ ดี ไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ผมช่างต้นนะครับผมก็อันนี้อยู่กันที่หน้างานช้างสามเสียนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังคาจอดรถเนี่ยเรากำลังไล่ทำสีนะครับผมก็วันนี้สีก็จะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มทำการมุงหลังคานะครับ นี่ตอนนี้ก็ให้มิกกับเชลซีนะครับผมไล่เก็บสีอยู่นะครับผมแล้วก็ทีนี้มีงานเพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งตัวก็คือ ลูกค้าให้ปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเพิ่มนะครับแล้วก็เทคอนกรีตให้เต็มแผงเลยนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็เอาแมคโครมาเตรียมที่จะปรับพื้นที่นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปรับพื้นที่เสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยว จะมาถ่ายตอนปรับเสร็จให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม